แต่ยังเป็นได้เป็นเป็น shift leader ได้ยังเป็นหัวหน้าได้ แต่เป็นรับโทรศัพท์ไม่ได้
อืมต้องเอาเด็กๆด้วย
อ่ะแล้วกรณีที่คนโทรมาเป็นคนที่สูงวัยล่ะ สมมติกรณีสี่สิบห้าสิบโดนสามีซ้อมอย่างเงี้ย
Um sorry เราให้เบอร์อื่นไป
ก็ต้องไปให้ co
อ๋อไม่ไม่ใช่เคสนี้
professor
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไป
เคสนี้เรารับไม่ได้
ไม่ใช่ area เรา
อ๋อ
อ๋
เราเฉพาะเด็ก
อ
แล้วคนที่โทรมาจะมีคนโทรมาแกล้งนะ
เออใช่
จะมีเยอะมากที่ทำให้เราหัวเสีย เนี่ย
อืม
เสียเวลาเรา
กำลังจะข่มขืนในคนนี้อยู่แล้ว
โอ้โห
คือแบบโทรมาแกล้งให้เราหัวเสีย
เออ
อ๋อ
มันจะมีเยอะมากแล้วเราก็จะเรียกมันว่า wanker
เออ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาแกล้ง
ฟัง
ประสบการณ์
ประสบการณ์อะฟังเสียงนี่จะแบบถามไง จะเริ่มถาม แล้วคำถามเขาคำตอบเขาจะลืมว่าเขาตอบอะไรตอนแรก
โอ้โห
เออ
เราก็บอกว่า thank you for calling นะ
ใช่ถ้าโกหกแล้วตอบไม่ตรง
it's okay please call us when you really wanna talk
อืม
เพราะบางคนจะโทรมาแกล้งนะจะโทรมาบอกอยากจะคุยแต่หัวเราะอ่ะ
แต่จริง
คนที่อย่างนี้นะคือเยื่องกับเพื่อนหลายคน แต่จริง ๆเขามีปัญหาแต่เขาไม่กล้า
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดอย่างนี้ว่า you can call back at any time นะ โทรกลับมาได้เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อคุณพร้อม
ใช่
เรายินดีจะฟัง
จริงคนพวกนี้มีอาการป่วยทางจิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเขาถึงได้โทรมาแบบ
จริงๆการเขียนประสบการณ์เรื่องนี้ก็น่านะ
ฟังเรายังปวดหัวเลย
ไม่ว่าจะแกล้งจริงๆหรือจะแกล้งไม่จริงก็แล้วแต่
คือแบบ แล้วมันช่วยกับชีวิตโตขึ้นมาเวลาไปธุรกิจอ่ะ
ในนั้นอ่ะเขาเขามีมุมมอง
อ่า
อ๋อ
เขามีมุม
จะฟังว่าเขาพยายามพูดว่าอะไร
อืม
คือ message เขาคืออะไรแน่ๆ ประสบการณ์ตรงนั้นนะ เปลี่ยนมาหมดเลย เพราะว่าเราต้องเรียนว่าการฟังเราคืออะไร
ทำนานหรือเปล่า
ประมาณสามปีครึ่ง
ว้าว
ไม่แต่ full time ไหมคือกัน
การทำอยู่ก็อาทิตย์ละประมาณอย่างต่ำสี่ชั่วโมงแต่คือถ้าเกิด
คือคือหลังเลิกงาน
หลังเลิกงานครับ
หลังเลิกงานอ๋อ
สี่ชั่วโมง แต่คือบางอาทิตย์กันจะทำมากกว่านั้น
ใช่เป็นพวกอย่างนี้
แต่นี่เขามีเขามีเขามีกะที่เป็นดึกถึงเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม
เปล่าครับ
ไม่เชิง
เฉพาะเป็นเวลา
อ๋อ
ยาเสพ
เพราะเฉพาะเด็กที่เพิ่งไปเรียนมาเสร็จ
ทำร้ายร่างกาย
อ๋อ โอเคโอเค
คือมันจะมีกลางคืนประมาณหกโมงถึงสามทุ่มครึ่ง
อืม
อื
อะไร
ม
ดีจังได้ฝึกทักษะด้วย
ตอนตอนช่วงการอะไรคือปัญหาที่แบบเยอะที่สุดเยอะที่สุดซ้ำๆที่สุด
ค้นหาตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยคืออาจจะแบบไม่อยากจะอยู่เมืองนี้อีกแล้ว
เหรอ
อยากจะไปเรียนต่อที่อื่น อยากไปอยู่เมืองอื่น หรือไม่ก็แบบไม่รู้ว่า ตัวเองคืออะไร
อืม
ไม่รู้ว่า
อันนี้คือปัญหาที่เยอะที่สุดที่ที่การรับมา
ใช่ใช่
ค่ะไม่รู้ว่าเพศเพศไหน
ไม่รู้ว่าเป็นเพศไหน ไม่รู้ว่า ปัญหาความรักด้วยอะอกหัก
อืม
ไม่รู้ว่าคนนี้ชอบเราหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่า
แล้วเราตอบ แล้วเราตอบเขายังไงอะถ้าเป็นอย่างนี้
คือก็นั่งคุยคือเขาอยากฟังอ่ะ คือหลาย ๆ คนที่โทรมาเขาไม่มีเพื่อน
แค่ระบาย
เขาอยากจะหาที่ระบาย นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า therapist ในอเมริกาเนี่ย มันมีผลประโยชน์ ตรงที่แบบมันเป็นเรื่องปกติ เพื่อนในซานฟรานนะร้อยละแปดสิบมี therapist หมดเลย
คืออะไรครับ
คือคนที่แบบพวก psychologist แต่เป็น
เป็นยารักษา
therapist เป็นที่ปรึกษา
อืม เป็น personal
ใช่ใช่อาทิตย์หนึ่งเขาไปคุยได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าต้องเป็นโรคจิต
คือเราจ้างไหมคะเป็นแบบจ้างไหมอ๋อ
เพราะ จ้างครับจ้างจ้าง แต่มันจะมีองค์การที่ถูกองค์การที่แพงอะไรเงี้ย
เออเออ
คือมันเหมือนกับอย่างเงี้ย แต่เขามานั่งฟังเราอะ
อืม
แล้วเราแบบอยากจะระบายอยากจะคุยอะไรคุยไปเลย
ไอ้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 องค์กรเนี้ยถามข้ามช็อตกันหน่อย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันแค่โทรศัพท์ไหมเดี๋ยวนี้มันหรือมันไปใช้อินเทอร์เน็ตใช้เฟซบุ๊กผมไม่รู้มันน่าจะเดี๋ยวนี้มันน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อมีทุกอย่างครับ lyrics เอ่อองค์การที่การทำด้วยตอนนั้นเนี่ยคือเขารณรงค์เรื่องเอดส์รณรงค์แต่ส่วนใหญ่จะป้องป้องกันเรื่องเด็กหมดเลย เด็กหนีออกจากบ้าน แต่คือเขาก็มีบทบาททั่วทั่วทั้งอเมริกา แล้วก็คนที่เป็น volunteer ที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ย กลับมาเป็นทำงานให้สังคม การเป็นคนเดียวที่มาทำธุรกิจ
อืม
<laughs> ทุกคนนี่เป็นสังคมหมดเลย
อ๋อทุกคนก็อยู่อยู่ในวงจรนั้น
ใช่ใช่บางคนเรียนจบจากได้ PhD เป็น social worker
เอ
อื
เป็นอะไรโปร
อ
ม
ไปโดยเฉพาะ
เอาแต่นี่ไงแต่การก็ทำหนังสือ
เออ
ใช่คือการให้ของการคือคนละแบบกับที่เขาให้
การก็ถ่ายทอด อีกกระบวนการ
นี่ต้องเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง
เออเขียนเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ต้องเขียนหนังสืออีกนะเนี่ย
คือ
นี่แหละหนังสือเล่มที่นันบอกเนี่ยหนังสือเล่ม
โอ้หนังสืออีกหลายเล่มหลาย
เดี๋ยวขอ
คือตอนนั้นแบบตอนที่มา volunteer ที่นั่นอะบรรยากาศซานฟรานมันบรรยากาศให้ส่วนรวมอะ
เออ
รณรงค์เรื่องโรคเอดส์เนี่ย การจำได้การไปรับไปปีหนึ่งการจะไปครั้งหนึ่งแล้วก็จะรับเงินบริจาคแล้วมีก็ไม่ได้มองนะ ให้มาปึ้งเป็นเหรียญนะเราก็หัวเราะนับได้มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะก็แบบหัวเราะนิดๆอะลืมตัว
เออ
มองขึ้นไปเป็นเด็กประมาณหกเจ็ดขวบอะ
โอ้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะ เพื่อนในห้องอะรณรงค์กันมา
เลอ
ว้าว
คิดดูดิ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
แบบเกือบน้ำตาไหลเลยอะเราตื่นมาแล้วเด็กคนนี้แล้วเราดันไปหัวเราะเขาอะ
เออ เออเออ
คือมันก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยมันเริ่มปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก recycling อะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะมีหมดเลย
เขาสอนกันยังไงอะพี่พี่ดรหนึ่ง
ดีจัง
ค่ะ
เรื่องพวกเนี้ย
ที่ด็อกเตอร์หนึ่งเขาสอนกันยังไง
เขาสอนยังไง
ไม่คือเขาสอนกันยังไง หมายถึงว่าไอ้ที่เขาปลูกฝังอย่างเงี้ยคือคือเขาไปปลูกฝังกันยังไง อย่างในออสเตรเลียเองก็ตามสมมติเขาเขาสอนกันยังไงให้เด็กเขาเขามีจิตอาสาแต่เด็กอย่างเงี้ยมันมัน
อืมเขาสอนกันยังไงอะ
คือผมแค่มองกลับมา
ความรับอ๋อรู้แล้วอย่างหนึ่งที่หนึ่งเห็นชัดเจนคือ เรื่องความรับผิดชอบในตัวเองเนี่ย ความรับผิดชอบในตัวเองกับการพึ่งพาคนอื่นอะ มันเป็น culture เนี่ยนะ
อืม
ลองมองให้ดีนะสังคม Chinese สังคมไทยเราชอบพึ่งพาคนอื่นหรือเปล่า เราชอบอะไรหรือเปล่าดูให้ดีนะ กับสังคมของฝรั่งเนี่ย individual แต่ individual เนี่ยมีความรับผิดชอบในตัวเองไอ้คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะที่เราบอกฝรั่งเขาไม่เอาใครอะจริงๆแล้วเขารับผิดชอบในตัวเอง เขาก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ไปเป็นภาระผู้อื่น เพราะฉะนั้นไอ้จิตอาสามันเริ่มตั้งแต่เด็กที่สอนให้ทำเอง เด็กฝรั่งล้มสังเกตนะ เด็กฝรั่งล้ม
เออ
ไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนนะที่ไปจับลูกอ่าแต่ถ้าเด็กบางประเทศล้ม
ไม่รับ
ลูก
เออ
เข้าใจปะอันนี้เห็น
ที่พูดถึงประเทศไทยใช่ไหมอืม
เอ้ยไม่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 
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้พาดพิง
ใช่ใช่
ไม่อยากไม่อยากจะชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าใช่
ใช่
อ๋อ
อะ เพราะนั้นมันเป็นอย่างนี้
กรุณา
เพราะเราเป็นคนที่โดนแบบนั้นด้วยไง มันเป็น sheltered เพราะนั้นจิตอาสาอะไรปตรงนั้นน่ะมันเริ่มจากความมีความรู้สึกแห่งความรับผิดชอบในตนเอง นั่นคือความรู้สึกของคุณค่าและศักยภาพในตนเอง เมื่อเรามีรู้สึกว่าศักยภาพเรามี มีคุณค่าในตนเอง เรามีความรู้สึกว่าเราจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ เมื่อคนบางคนบอกว่า
อืม
ฉันไม่มีฉันไม่มีไม่มีมันจะไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยใคร เพราะจะโปรแกรมในหัวไม่มีไม่มีไม่มีอดีตอดีตอดีตโอ้โหอนาคตเป็นยังไง
ใช่ อื
มัน
ม
อืม
มันหลาย ๆ อย่าง มันเกี่ยวกับการกันที่ว่ามันเหมือนกับการ balance ตัวเองด้วย
balance ด้วยอืม
ช่วยช่วยได้
อืม
ช่วยตัวเองด้วยช่วยเขาด้วย แต่เราจะต้องมีขอบเขต ใช่ป่ะ
healthy boundary
boundary นี่มันสำคัญมาก มันจะต้องมีขอบเขตว่าเราจะช่วยมากแค่ไหนน้อยแค่ไหน
คำคำนั้นใช่ อืม
ช่วยคือไม่ได้ทำให้
ใช่ใช่ใช่
แกทำของแกเองแต่ฉันไกด์ให้แก
ใช่ ใช่ คือมันหลาย ๆ คนแบบเข้าใจคำว่าช่วยผิด
ใช่
อ่า
ว่าแกจะต้องมาทำให้ฉัน
แล้วบางคนเขาไม่เข้าใจว่าเรากำลังช่วยอยู่นะ สิ่งที่เราทำตอนนี้
เออ
แต่เขาเข้าใจว่าใจดำอ่ะไม่ช่วยทำให้เลย
เออ ใช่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 
มันคือเราก็ต้องเปลี่ยนบุคลิกใหม่คือตอนนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่าผมกำลังช่วยอยู่นะ
เออ
แต่มองกลับไปอีกสองสามปีอ่ะ
เออไม่เป็นไรเมื่อคุณพร้อมคุณจะเข้าใจว่าฉันมาช่วย
คุณก็จะรู้ว่านั่นแหละคือการช่วยไม่เป็นไรอ่า
เพราะอันนี้สำคัญมาก
คุณ
จะคุยกับการตลอดเวลาว่าเวลาที่เราไปช่วยใครหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องหนักแน่นกับตัวเราเองก่อน ไม่งั้นการที่เราช่วยเราเหมือนกับช่วยแล้วรู้สึกดีขึ้น
อืม
ให้คนนั้นรู้สึกดีขึ้น แต่จริงๆเขาอาจจะมาติดเรา
อืม
มาติดเรา
กลับไปเราที่แย่
แต่ละมันมันจะไม่ดีทั้งเราทั้งเขานะ
ใช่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 
อ่า มันจะกลายเป็น depend on ไง
เออ
ค่ะอ่า
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำ
ซึ่งไม่จริงหรือซึ่งไม่ได้
ใช่
ใช่ใช่
นั้นไอ้คำว่า healthy boundary เนี่ยหนึ่งจะเรียนรู้มาจากเมืองนอก
อ๋อ
เพราะตอนที่หนึ่งอยู่เมืองไทยเนี่ยจะไม่ไม่เข้าใจคำนี้ว่า
เออ
เอ๊ะ เรามีขอบเขตแห่งความ healthy boundary มันคืออะไร
ความความ firm ที่เราจะต้องทำให้ตัวเราเอง firm อ่ะเออเออเออ
เรารู้ว่าเราจะ yes และ no อะตรงไหนที่มันจะไม่ใช่ selfish ต่อคนอื่นแล้วเรา
เออใช่ใช่
อืม
ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองเมื่อไหร่ที่เราให้แล้วเราเบียดเบียนตัวเองนั่นคือเราไม่รู้จักความรักตัวเองเมื่อไหร่ที่เราไม่รักตัวเอง
ถูกถูก แย่ละ ถูกต้อง
คุณนึกว่าคุณจะเข้าใจความรักคนอื่นเหรอ
ไม่มีทาง
เอ้ยนี่คือเขาสอนสอนเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอหรือว่าหรือว่าเราเรียนรู้จากจากสังคมเขา
อืมใช่ไหม
มันการเรียนรู้เพราะว่าดูว่าเด็กอายุ 18 ปีต้องทำงานเอง
อ๋อใช่เออ
ไม่ใช่เพราะพ่อแม่ไม่รับ แต่ยูต้องเข้าใจว่าชีวิตคืออะไร
อืมใช่
อืม
อืม
ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเพราะการสังเกตว่าเมืองไทยเนี่ยการคุยกับหลาย ๆ คนเนี่ยคุยกับพ่อแม่บางท่านก็บอกจะให้ออกไปทำงานได้ยังไงในเมื่อได้แค่ร้อยสองร้อยเองวันเนี้ย
อืม
พอยมันไม่ใช่ว่าเงิน
อืมใช่
อืม
คุณผิดประเด็น ประเด็นมันคือเขาต้องรู้จักการรับผิดชอบรู้จักค่าของเงิน
เออ
รู้จักว่าชีวิตจริงมันคืออะไร
รู้ศักยภาพว่าฉันทำได้
เออ
ใช่
อ่า
อืม
บอกตรงๆว่าหลาย ๆ คนออกไปเนี่ย เอ่อการจะสังเกตเลยคนที่ไปเรียนเนี่ยที่เมืองนอกเนี่ย จะลำบากพอสมควรตอนแรกอะแล้วหลาย
อืม
ๆ คนไม่ใช่ว่าไปแล้วเขาบอกว่าอยู่เมืองไทยสบายกว่า บอกตรงๆว่าเมืองไทยสบาย แต่อยู่ที่ไหนก็สบายได้
ใช่ใช่
มันเราเป็นคนทำมันไม่ใช่ว่าสังคมมันเป็นอย่างนั้น
เออถูกถูก ถูกถูก
คือไปเราบางคนไปใช่ปะครับ ไปเรียนเพื่อไปเอาวุธ จริง ๆ การไปเรียนเมืองนอกคือการใช้ชีวิต
ไปชุบตัวไปชุบตัว
ใช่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 
เออ
ใช้ชีวิตมันไม่มีวุฒิกลับมาหรอก วุฒิที่ได้คือผลประโยชน์ คือแบบ มันต้องมันต้องผ่านอะไรเยอะอะกันว่า
คือกำไรชีวิตใช่ไหม เดี๋ยวขอ